นับวันจะโตเป็นขัดรุ่น นี่ฉลอยว่า ถ้าพ่อเจ้ายังอยู่
หัวหน้าเมื่อกี้
พ่อเป็นสามีของท่านแม่มายีเซ้ง เขาว่าลูกผู้หญิงเนี่ยใช่ไหม ถ้าสวยนี่จะต้องติดพ่อ
โอ้โห
ถ้าพ่อเจ้ายังอยู่จะจะต้องสวยติดพ่อใช่ไหม
พูดเข้าข้างตัวเองมากเลย
ถึงว่าเมื่อกี้เขียวมันไปท่องเพลง บอกว่าพระสุมาออกมาต้องเรียกพี่ถ้าเรียกพี่ไม่ได้แล้วเรียกอะไรอ่ะไอ้บ้าถ้าถ้าเรียกไอ้เหี้ยไปเลยจะตบให้ความ มึงจะพูดนะ
หัวหน้า
ไม่ได้พูดเลย
หัวหน้าไล่มันออกไปเลย
ว่า
ไหนจ๋า ที่ฟ้าสุมา
โอ้เป็น
ฟ้าสุ มามาวันเนี้ยอยากจะ
โอ้โห
ฟ้าสุมาจะมีอะไรจะบอก
โอ้โห ให้
พอแล้ว
เอาเอาใจไว้ก่อน
มึงก็เปลี่ยนแล้วนะมึงงงแล้วเนี่ย
สันดาน
อนาคต
มึงนี่
อนาคตผมจะเกาะเขากินให้คน
มึงนี่ทำให้น้องกูเกรง
ทำให้น้องเขาเก่งไงเห็นไหมน่ะพี่น้องก็จะคุยกันมึงก็หลบไป
ฟ้าสุมามีอะไรจะบอก
จะบอกอะไร
มีบอก
บอกเลยไม่ต้องเอ่ยบอกเขาสิ จะอายทำไม บอกไปเลย
อีนั่นก็ยุให้ฉีดพระอ้อมตะพุทธ
พ่อจ๋าเอ้ย
มัน มันตึกมันตึก
โอ้ กูนึกแล้วเชียว โอ้โหแล้วลิเกมีแต่กระบี่ว่ะ
หน้าวิน
ฟ้าสุมารักพี่
พี่พี่
ปัสมา
จ๋า
รัก
นั่นไงกูไม่เกลียดอีคนนี้แหละกูเริ่มเกลียดอีเหี้ยนั่นแหละ โอ้โหอีนั่นแหละออกอาการมากเลย
รักพี่มังฉงายเนี่ย ในฐานะ ของพี่ที่เคารพด้วยกันใช่ไหม
แม่ เชยจังเลย
ใช่
ฟ้าสุมาเนี่ยรักพี่มังฉงายแบบแฟนเลยจ้ะ
โอ้โหว่าเลยไม่พอ
ฟาสุมา
จ๋า
ดูสิพี่จะตอบยังไง
แก่นเกินเด็กแล้วเราอ่ะ
คำก็เด็กของคำก็เด็ก
อ่า
เนี่ยไม่โตพอแล้วไง
ไอ้จ๋า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้จ๋านี่ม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 านี่ไอ้ไอ้เขียวด้วยไอ้เขียว
หัวหน้า
มึงช่วยบอกหน่อยสิว่า เฮ้ยน้องฟ้าสุมาเนี่ย เขาโตหรือยังวะ
นี่ผมจะบอกให้
ดูหน้าตา
เมื่อก่อนดู
ดูหน้าตา
มึงพูดอะไรมึงพูดดีๆด้วยนะ
หน้าตา เมื่อก่อนดูหน้าตาไม่เท่าไหร่หน้าตายังเล็กเดียวเดี๋ยวนี้โตแล้ว
เออ เออ
เมื่อก่อนแขนนิดหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวนี้ก็โตแล้ว
อืม
เมื่อก่อนขานิดหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็โตแล้ว
อืม
เมื่อก่อนไอ้นั่นนิดเดียว
อะไร
ฮะ
อะไรพูดถึงอะไรเออ
เท้าเท้า เมื่อก่อนเท้านิดเดียวเดี๋ยวนี้เริ่มจะเท่าหน้าไอ้จ๋าแล้ว
ตอนนี้เขาหน้ามึงแล้วมั้ง
เท้า
ฟ้าสุมา
จ๋า
พอโตมันอย่างนี้มีเลยอ่ะ
รักพี่จริงๆ
จริงจ้ะ
ดีอีกสองปีโตเป็นสาวแล้วก็เจอกันนะแม่
ไม่ต้องรอถึงสองปีหรอกตอนนี้เลยก็ได้
นี่ อนาคตอีกสองปีเนี่ยพ่อจะไม่ห่วงใครหรอก ไอพี่จะไม่ห่วงใคร
เอาวะเล่นกันไปเก็บตะขับกับตะเข็บกันไป
นี่ไง
รู้ไหม
จ๋า
พี่เนี่ยห่วงเจ้าเป็นที่สุด ลิเกในทั่วประเทศไทยในร้อยคนนักรู้ ที่ที่ที่จริงใจไม่เจ้าชู้ พ่อเป็นห่วงนะ
พี่ พี่นี่ก็หลุดปากตลอดเลย
พี่เป็นห่วงนะ
อุตส่าห์อยู่บ้านบอกเดี๋ยวเรียกพ่อนะทีห้ามเรียกพ่อโถมาถึงนี่เดี๋ยวพ่อนะลูกพ่อน่ะเป็นห่วงมากเลยนะลูกโถ อะไร
พูดอย่างเงี้ย
มึงใจเย็น
ไอ้ชิบหายห่วงไฟกูจังเลย
ไม่ได้ไปแล้วไม่ได้คืนไม่ให้มึงหรอกวันนี้มันเกิด
โอ้ยลิเกที่ตะหนีใหม่